สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักเช่นเคยพี่น้องจ๋า FC ใหม่ FC เก่า FC ทั่วโลกเลยนะคะพี่น้องทักทายนะคะวันนี้พี่ใจก็จะมาสรุป4นอยของวันที่20นะคะก่อนจะไปต่อของวันที่21เนาะเราก็มาสรุปของวันที่20ก่อนนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับนอยเฉพาะกิจนะคะผลที่ออกค่ะ08978นะคะพี่น้องค่ะ8978นะคะ78มีข้างบนตัวจับคู่ให้นะคะพี่น้องเข้าวิ่งรูดที่7เนาะแล้วก็8998นะคะ ก็เข้าที่วิ่งรูด9รอบนี้ใครรูดได้2เด้งนะคะพี่น้อง อันนี้ได้2เด้งนะคะแล้วก็ ต่อไปนอยพิเศษค่ะนอยพิเศษผลที่ออก024นะคะ15อ่ะ24เราก็มาในชุดเด่นรวมเนาะ นะคะพี่น้องจะ24แล้วก็เข้าที่2เลขพี่น้องนะคะ แล้วก็15 15เราก็มีนะพี่น้อง เอา ไปไหนนะไม่ได้เอาลง15อีก <laughs> บอกว่ามีก็ไม่ขอโทษขอไปพี่น้องจะ15ก็จะอยู่ใน วิ่งรูดเหมือนกันพี่น้องจ๋าเข้าเด่นที่5เนาะ นี่15นะคะพี่น้องเข้ารูดนะตัวนี้ก็เข้ารูดถ้าใครจับคู่ ถ้าใครเอาชุดไหน ก็ได้เหมือนกันค่ะชุดบนชุดล่างก็จะได้รูดเหมือนกันแต่ถ้าใครจับคู่แบบนี้ที่พี่ใจบอกนะคู่เลขพี่น้องก็จะได้2เด้งนะคะ ต่อไป อันนี้ได้รูดพี่ใจก็ไป เขียนซะอันนี้ได้รูดนะคะพี่น้อง ต่อไปนอยปกติค่ะนอยปกติผลที่ออก496 29นะคะพี่น้องจะ96มาคู่เห็นไหมพี่ใจบอกแล้วเขาชอบมาคู่กันเนาะ นะคะพี่น้องก็มาคู่นะคะแล้วก็29ด้วยนะคะพี่น้องถ้าใครรูดคู่นี้ก็จะได้3เด้งนะ แล้วก็29เราก็มาในชุดรวมนะคะพี่น้อง29นะ2มานะคะพี่น้องจะ เนาะก็เข้าในชุดรวมนะคะ อันนี้ก็มาคู่ก็ได้ที่รูดนะคะพี่น้อง ต่อไป VIP ค่ะนอย VIP นะคะนอย VIP ผลที่ออกนะคะ66718นะคะพี่น้องจ๋า18เรามาในชุดรวมเนาะเข้าเด่นที่1แล้วก็จับคู่ข้างบนด้วยนะคะพี่น้องจ๋า18นะคะแล้วก็67ค่ะพี่น้องจ๋า67เราก็จะได้ใน ส่วนของวิ่งรูด นะคะอันนี้ได้ชุดรวมเนาะอันนี้ได้รูดนะคะพี่น้อง นะคะสำหรับ เด่นรวมวันนี้เราได้แค่3คู่เนาะ18 24 29นะคะพี่น้อง ส่วน3ไม่มานะคะวันนี้3ไม่มาเนาะ ก็ ยินดีกับพี่น้อง FC สายรูดนะคะแล้วก็สายเจาะนะคะหยิบจับถูกนะคะพี่น้องจ๋าเราไปต่อของวันที่27 21กันเลยค่ะพี่น้องจะรีบไปไหนเนี่ยจะรีบไปสิ้นเดือน นะคะสำหรับวันที่21พี่ใจให้เด่นอยู่ที่567นะคะสำหรับตัวจับคู่เลขพี่น้องก็คือ294นะคะส่วนประกอบอยู่ในชุดอยู่ใน สูตรของพี่ใจนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับ5ก็จะมี50 51นะคะ54 56 58ถ้าใครเอา54ต้องเอา57ไปด้วยนะคะเพราะว่าเขาบางทีมาด้วยกันนะคะ สำหรับ6พี่ใจก็60 62 64 68นะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็ สำหรับตัวเลขนะคะพี่น้องชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้ไม่ชอบก็ผ่านนะคะพี่น้องสำหรับแยกเด่นนะคะ แยกเด่นวิ่งรูดก็คือแต่ละรอบเนาะบางทีพี่น้องไม่ชอบ บางทีพี่น้องไม่ได้เล่นทั้งหมดนะคะพี่น้อง พี่ใจก็จะ เขียนให้อย่างนี้นะคะพี่น้องเน้นรูดนะคะสำหรับตัวเด่นเนาะส่วนมากก็จะเข้าอยู่นะพี่น้องตัวเด่นนะ ทุกวันเลยนะคะทุกวันเลยเด้งๆด้วยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจ ในช่องน้อยๆในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะพี่น้องจ๋าขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกๆวันสวัสดีค่ะ